ส่อแววมีข่าวดี ล่าสุดปูไปรยาสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายแล้วล่ะค่ะ Lucky in Game and Lucky in Love สุดๆ ข่าวล่าสุดมาแรงส่งตรงจากต่างแดนค่ะ ล่าสุดนั้นนางเอกสาวไทยหัวใจอินเตอร์ปูไปรยา ที่ซุ่มเงียบปลูกต้นรักอยู่กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจต่างชาติ มีความสัมพันธ์คืบหน้าไปได้ไกลหลังจากพักเบรกงานถ่ายทำภาพยนตร์ฝั่งอเมริกาหวานใจเดอะแก๊ง ปูไปรยาข้ามประเทศไปลงเรือท่องเที่ยวต่อที่ประเทศกรีซ พร้อมด้วยแชร์ภาพโมเมนต์ล้นทะลักผ่านสตอรี่ไอจีให้ได้เห็นหน้าตาคล้าของฝ่ายชาย ซึ่งไม่รู้ว่างานนี้จะมีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือไม่นั้น เพราะว่านางเอกคนสวยอย่างปูไปรยากำลังแดนซ์กระจายอยู่บนเรือยอชต์ส่วนตัว และสังเกตเห็นแหวนเม็ดใหญ่ตาแตกที่กระซิบจากวงในมูลค่าเกือบสิบกะรัตหลักล้าน ซึ่งก่อนหน้านี้สาวปูแอบเปรยชวนเชือน เพื่อนที่เซเลบที่ไทยไว้แล้วว่าอาจจะมีข่าวดีสละโสดปลายปีที่ แอล เอ สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ